สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ต้องขออนุญาต ใส่เสื้อ Top News แฟนคลับ มาออกรายการอีกสักครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการฉลองชัย จากการที่ผมได้เข้าไปดูใน Facebook และก็พบเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ จัดอันดับ การรับชมรายการทีวีหรือว่าเรตติ้ง ของ Top News ปัจจุบันนี้เมื่อเทียบกับค่ายยักษ์ใหญ่ๆเนี่ย Top News ของเราไม่ได้น้อยหน้ากว่าค่ายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นช่องสามช่องเจ็ด และที่สำคัญที่สุดก็คือ เรานำหน้า ช่อง Nation ที วี ไปไกลสุดกู่เลยครับจากจำนวน ยี่สิบ อันดับที่นำมาจัดลำดับ ช่อง Top News ที วี ของเราอยู่ในลำดับที่เก้า ส่วน Nation ที วี อยู่ลำดับที่สิบหก ผมจึงขออนุญาตนำเอาเรื่องราวดีๆเหล่านี้มาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ร่วมแสดงความยินดี กับผลการรับชม ที่ท่านผู้ชมมีต่อสถานีโทรทัศน์ Top News ที วี ไปก่อนละไม่คอยใครเป้าหมายของ Top News ทิ้งห่างอย่างเหนือชั้น Top News เรตติ้งสูงลิ่วแซงค่ายใหญ่อย่างน่าใจหาย หลังจากที่แฟนข่าวหลายคนตั้งตารอคอยรายการข่าวสุดเข้มข้นจากสถานีโทรทัศน์ Top News ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งออกอากาศเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณเกือบจะสองเดือนแล้ว ทั้งนี้ได้มีการวัดผลเรตติ้งทางช่อง Top News ออกมาและเมื่อเปรียบเทียบกับเรตติ้งของช่อง Nation ที วี ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พบว่า ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด ของ Top News มียอดคนรับชมจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันยี่สิบสาม วิว อยู่อันดับที่ เก้า ติด Top สิบ เมื่อเราไปดูช่อง Nation ที วี จะมียอดวิวเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า วิว อยู่ที่อันดับที่ สิบหก จาก ยี่สิบ อันดับ จะเห็นได้ว่าเกือบรั้งท้ายเลยทีเดียว และเมื่อย้อนไปดูในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม Nation ที วี ได้ร่วงลงมาอยู่ที่อันดับที่ สิบสาม จากที่เคยอยู่ในอันดับที่ แปด จากสัปดาห์ที่ สิบสอง ถึง สิบแปด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากถึงบทบาทของ Nation tv ที่กำลังดิ่งลงอย่างเห็นได้ชัด แต่อย่างไรก็ตาม น่าจะต้องจับตามองต่อไปอีกว่าหลังจากนี้แล้ว เรตติ้งของช่อง Nation tv จะลดน้อยลงไปอีกเท่าไหร่ หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวและบทบาทในการบริหารของช่องได้เปลี่ยนไป นี่คือผลของการรับชมของผู้ชมที่แสดงให้เห็นว่า แฟน Top News ยังหนาแน่นและจะยังหนาแน่นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ผมจึงขออนุญาต ใส่เสื้อ Top News Fan Club เพื่อฉลองชัยประจำเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ขอให้ Top News จงมีความเจริญก้าวหน้า และอยู่เป็นที่พึ่งของประชาชนชาวไทย ที่รักชาติศาสนาสถาบัน ขอให้ Top News จงเจริญ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ